สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Honda City ปี สองพันสาม ทะเบียน วแหวนสศลาหกสี่หนึ่งสอง นะครับ รถสวยนะครับ ตัวถังบางทั้งคันไม่มีโดนชนมานะครับ สีดีนะครับ ล้อแม็ก RPF-1 นะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นหนาวเลยครับ เอาไปชมนะครับ ติดแล้วนะครับ พาไปชมดูเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์วางใหม่นะครับ เป็นเครื่อง V-Tec นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ขับสนุกเลยครับ ลองไปขับขี่ดูครับ ไมล์รถที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะครับ แอร์หนาวเลยนะครับคันนี้ รถเรียบร้อยดีนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เลี้ยวสุดซ้ายสุดขวาไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างดีโชคใหม่สี่ต้นเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อค กุญแจรีโมทครบนะครับ เอาไปพร้อมใช้เลย ลองขับขี่กันดูครับ ทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ เครื่องเกียร์ปกติมากครับคันนี้ เอาไปใช้คุ้มแน่นอนครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แต่ดังนะครับ รถใหม่นะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะครับ จบทุกอาการครับคันนี้ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ถูกกว่าเต็นท์ครับ มาลองชมมาลองขับขี่ดูได้นะครับ เลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับ เพลาขับไม่มีดังนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ